ามาเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยนเข้าเลยในบ้านนี้ในบ้านนี้ สุดท้ายอยู่ไหนบินบ้าให้บินบ้าบินบินบินเช็คบินเช็คเลยบินเช็คเลยในบ้านมี cô đâu lòng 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 พวกใบคาบของอย่ล้มหนึ่งกูเข้ามาแจมกับเพื่อนนะ,ะนนใช่ใช่ใบคาบของอย่หอดละ

เฟตเฟมองปิดนี่อะไรยิงไม่โดนเลย Bye. I see someone over there. I heard that. The MP get down. Oh, I hear.

เราไปไหนถ้ามาทางนี้ไอ้เหี้ยก็ต้องไปทางนู้นอยู่ดีห้องทั้งทั้งเฮลเฮลเฮล ม oh. oh. oh, ีมีตัวบนหัวตัวบนหัวระวังล้มเฮ้าตกกูหมดโอุ้่นเหนื่อยโอ้เจ็ดคิวเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยอ้าก็มัันจด

ใชาเลยเพิ่นกระจอกไอ้เจามีดไปขอแชมป์เหรอสิวะมาไอ้ยัยทำอย่างกับไม่เคยได้แชมป์เลยนะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยน่ะโผล่หัวแบบงูๆเลยอ่ะไอ้ศพเนี่ยซึ่งจะมันจะหากูว่าโปะ

ใครมีระเบิดมั้งมันเข้าไปในบ้านแล้วเข้าในบ้านละ น้อมน้อมไปไวยังงั้นโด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 นไปสี่สิบใหญ่บ้านนู้นได้ไหมบ้านนี้บ้านนี้ ายใช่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 เคเบิเคเบิเคเบิาเีวะอืมานไอ้เองนี้ตัวไปด้วยมีเราเวทวะทาเพิ่งเวทแล้วดูขวาหน่อย ตัวายกัดฟันมาทางนี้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 อปปอเออทางน,าางนี้ทางนี้ต้องอ้อมมันต้องอ้อมทางนี้วะ่ะเอ้ยยี่ไม่ได้อยู่ดีว่ะไม่ได้ไม่ได้เพืมันกำแพงมันกบบลำแหาอุย้ยเรียบร้อย <Hos> uh> <h> ah> ไม่ทันละมาละโหท่อ my f r น e n อ๋อไอ้เฮียปืนเคเบิลเช็ดขวดเพื่อตู้เขา Yeah. Yeah. ยเย่<อ>สุดยอดเนึ่ร้อยสุดยอดะแต่สุ yeah. ดยอดละแต่ตัวมันไอ้นี่หนีครบตัวหนีมันเรากว่าเอออืออเชน่้น่าเขาแยกไปไกลด้วยล่ะอือโอเค